มาครับมาดูซิงเกิลใหม่ล่าสุด ชอบ
เออ
อ๋อ
อ่าเอาคลิปนี้แล้วไป
ดูดูดู ว่าเรียกแท็กซี่เลยดูดิจะขึ้นไหม
นะนะที่ไปซับรีวอล อ๋อไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับ
เดี๋ยวดิแท็กซี่บอกว่าไงครับ
ส่งรถไม่ทัน
อ๋อแล้วเปิดไฟว่างทำไม
ก็
อ๋อ
ก็ อ๋ออันนี้เข้าใจแท็กซี่เพราะว่ากะจะแบบว่าไปใกล้ๆอะไรอย่างนี้ไง
อ๋ออันนี้อยู่
อ่ะกรณี
ถนนเพชรบุรี
กรณีนี้ผมถือว่า ไม่ผิด
โอเค
ไม่เสียหายเพราะว่า เพราะว่ามันไกลจริงๆเพราะว่าบ้านที่จะไปมันไกล
เดี๋ยว โอเค ให้มีตุ๊กตุ๊กอยู่พี่ขึ้นเลยไม่มีคนขับใครไม่มีคนขับคนขับเขาเซเว่นเว้ย
โอ้ไอ้บ้า
<laughs> ขับเองเลย
ตุก ตุกตุกนี่อาจจะเหมาประมาณเพียงแค่แปดร้อยไปก็
เฮ้ยเจ้า นี่มีแท็กซี่แท็กซี่ไม่รับขับตุ๊กตุ๊กเลย จะไม่สตาร์ทเครื่องไว้ด้วย นี่ พี่มีเพลง
ถ้าอย่างนี้เราบิดออกไปขโมยออกไปหาเลยได้ไหม
ซิงเกิล <laughs> พี่ไปด่าแท็กซี่เยอะไง มาเจอนี่ชอบด่าแท็กซี่แล้วแท็กซี่ไม่รับ เป็นไงครับ
ไม่เกี่ยวหรอกไอ้เหี้ยแท็กซี่เขาไม่ได้จำกูได้หรอก
เจ๊เจ๊ เพลงพี่ร้องไงนะเดี๋ยวเสียงไม่มีแล้วแท็กซี่เรา อะไรวะ
อะไร
เนี่ยเดี๋ยวเพิ่งดิมีท่อนฮุกท่อนฮุกก่อน
ไม่มีในแท็กซี่มีทะลุ
ก็
ดี เอ เจ
เออเอาเอามาคันที่สี่ <laughs> ดูนะครับว่ารับไหม โอ้ยเสียงผมไม่มีอ่ะ ไม่รับครับ ด่าด่าด่าเขาเยอะ แต่แท็กซี่เขาไม่รู้จักดาจิมนะ
มีคนแต่มาหมายว่าเขา
ก็เปิดไฟว่างไงก็เปิดไว้ว่าเขาว่าง เออหัวใจหัวใจเขาว่างเว้ย เขาอาจจะไม่ได้บอกว่าขับรถว่างอยู่อ่าแล้วมีแท็กซี่ลงอยู่ ดูดิดาจิมเรียกแท็กซี่แท็กซี่จะไปไหม คันที่สิบแปด เฮ้ยไม่รับไง
เออถ่ายไว้นะถ่ายไว้
ตายไหมตายไหม
แล้วจะมาหาแล้วจะมาหาว่า
อย่า ทำเพลงทำเพลงด่าเขาทำไม
ทำไม เขา ไม่ใช่ไม่เกี่ยวกับเรื่องทำเพลงเลย
เอาไม่ได้ ทำไมเขาถึง
ตอนนี้มันมีกรณีใหญ่เกี่ยวกับเรื่องอูเบอร์
เออทำไมถึง
ทำไมถึงแบบ ทำให้คนที่เขาเรียกแท็กซี่
เขาอ่า
ปกติธรรมดาของรัฐบาล
ใช่
ทำไมคุณไปสร้างภาพจำ
เออ
ให้เขาเกลียดแท็กให้เขาเกลียดมึงอ่ะ
เออ
มันก็เลยมีทางเลือกมามันถึงมีอูเบอร์มาไง
แล้วก็ไปตี อ่าพอมียูเบอร์มาก็ไปตีเขาว้าไปแจ้งจับเขา
ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ย
กูไม่เข้าใจว่าทำไมมึงไม่รับ
นี่ใจกลางเมืองนะครับอยู่แถวถนนสุขุมวิท
อ่าเพชรบุรี
เพชรบุรีนี่เพชรบุรีป้ายป้าย
อ่าเดี๋ยวดูอีกคันหนึ่ง
เพชรบุรีซอยสี่สาม
ดูอีกคันหนึ่งเมื่อกี้กี่คันแล้วที่มันไม่รับ
โอ้โหอะไร
สามคันแล้วสี่คันแล้ว
สี่สามสี่อ่ะ
อ่าเดี๋ยวดูอีกคันหนึ่ง
สี่คัน ไปแล้วครับ
เดี๋ยวดูอีกคันหนึ่ง เอาคลิปนี้ลงเดี๋ยวกูส่งให้พี่สุวิทย์เลย
ไปอ่ะ
ยัดเค ถ้าอยากรู้ เดี๋ยวต้องลงมาดูอ่ะ
เดี๋ยวก็เฮ้ยเฮ้ยเขามีคลิปอยู่เพชรบุรีซอยสี่สามนะครับย่านใจกลางเมือง
อ๋อ เออ ซึ่งไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเซ็นทรัลเวิลด์หรือสีลมหรือจุด
ไม่ไม่เขาถือว่า
สยามสแควร์
จุดกลางเมือง
เออ
และแท็กซี่
อันนี้จุดที่ไม่เกี่ยวกับกลางเมืองเลย
โอ้ยกูไม่มีเสียงกลับกล้องก่อนคนถ่ายก่อนเย่ ดาจิมเรียกแท็กซี่หลายคันแล้วเสียงไม่มี มันมันไม่รับเลย ขำ ขำ โอ้ยเสียงผมไม่มีอ่ะ เออ เขาเรียกแล้วไม่ขึ้นเลยอะไรวะ เมื่อกี้เมื่อกี้มีส่งกะไม่ทันด้วยเว้ย
หน้าโรงเรียนเซนต์
แท็กซี่ส่งกะไม่ทันด้วย
นี่อยู่หน้าโรงเรียนเซนต์โดมินิกด้วยเออ
อ๋อ อ่าไปดูไปดูหน้าโรงเรียนเซนต์ดอมินิกอ๋อโอเคมันมืดอ่ะกล้องมันมืด ดาจิมนี่แท็กซี่คันที่หกกับ <laughs> ขับว่า ดูดิเขาจะเจรจาไง
โอเคได้เลย
โอเค ให้กลับดีๆ โอเค โอเค ให้ขึ้น โอเคนะครับคลิปนี้ แท็กซี่หลายคันมากมันไม่รับ เลยทำคลิปนี้ไว้ดูดูศิลปินนักร้อง เรียกแท็กซี่มันยังไม่ขึ้นเลยเฮ้ยเรียกแท็กซี่มันยังไม่รับเลย โอเค บ๊ายบาย พี่ตั้มดาจิมได้ขึ้นรถแท็กซี่แล้วครับกลับบ้านแล้วครับ <laughs> ไปแล้วผมกลับบ้านแล้ว ครับครับ